เปิด 5 ข้อต้องรู้ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสมีเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ต้องใช้ครั้งแรกภายในวันไหนหากยืนยันตัวตนไม่ผ่านต้องทำอย่างไร ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวรายงานสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสที่เปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 โดยเพจ Facebook กรุงไทยแคร์โพสต์ข้อความถึงเรื่องที่ต้องรู้ก่อนลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำหรับประชาชนทั่วไปโดยมีรายละเอียดดังนี้ 5 ข้อต้องรู้ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัส 1. ใครได้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสบ้างอายุ 16 ปีขึ้นไปมีบัตรประชาชนสัญชาติไทย 2. ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสได้เมื่อไหร่ วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 68 เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม 3. สิทธิ์ที่จะได้รับจากคนละครึ่งพลัสกลุ่มผู้เสียภาษีได้รับ 2,400 บาทต่อคนตลอดโครงการกลุ่มประชาชนทั่วไปได้รับ 2,000 บาทต่อคนตลอดโครงการใช้สิทธิ์ไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวัน 4. เงื่อนไขการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัส ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 68 ณ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 ก่อนเวลา 23 นาฬิกาใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันชำระเงินผ่าน G-Wallet ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังและผูก G-Wallet ในแอปเป๋าตังสำหรับการใช้จ่าย 5. การยืนยันตัวตนกรณียืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังไม่ผ่านสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยขั้นตอนการติดตั้งและใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง 1. ดาวน์โหลดจาก App Store หรือ Google Play 2. ค้นหาแอปเป๋าตังแล้วกดติดตั้ง 3. เปิดแอปและยินยอมการจัดการข้อมูล 4. เตรียมบัตรประชาชนถ่ายรูปบัตรกรอกเบอร์มือถือรับรหัส OTP 5. ยืนยันตัวตนได้ 2 วิธีดังนี้กรุงไทย Next เข้าสู่ระบบกรอกรหัสรับ OTP ตั้งพินและสแกนใบหน้าสแกนหน้าตั้งพินเปิดใช้งาน Face Touch ID 6. ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานรอระบบตรวจสอบหากสำเร็จจะแสดง G-Wallet บนหน้าจอขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ